ตอนนี้เป็นเวลาตี 2ครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 2ครับ มาทดสอบตะเกียงรั้ว ตะเกียงโบราณ ตะเกียงน้ำมันกันครับ นี่สภาพทั่วไป นี่ครับ สามารถผ่อนเร่ง เดี๋ยวปิดแฟลชดูครับ นี่ครับ เราจะได้เห็นว่าความสว่างประมาณเท่าไหร่ครับ บางทีเราจะต้องไปใช้งานจริงสถานที่จริง นึกถึงสมัยเก่าครับ ตอนที่เราเป็นเด็กทำการบ้านกับตะเกียงรั้ว ตะเกียงโบราณ ตะเกียงน้ำมันของเรา หรือบางคนก็เรียกตะเกียงโป๊ะครับ ใช้งานแบบง่ายๆ เร่ง ผ่อนเร่งครับ พวกนี้ครับนี่ เร่งผ่อนเร่งผ่อน ไปตามมือครับนี่ จะมากจะน้อยก็อยู่กับตัวที่เราเร่งนี่ครับ ถ้าจะให้อยู่ได้ทั้งคืนก็ประมาณนี้ครับผม เอาแสงสลัวสลัวบรรยากาศให้รู้ว่าเราบางทีไปอยู่ตามท้องไร่ท้องนานะครับ สามารถกดยกจุด เวลาเลิกใช้ก็เป่าให้ดับครับ แบบนี้เองครับผม มีหลายขนาดครับ เล็กกลางใหญ่แล้วก็หลายสีให้เลือก ลองกดมาใช้กันดูครับผม ตะเกียงรั้ว ตะเกียงโบราณ ตะเกียงน้ำมัน ใช้ดีบอกต่อครับ เลิกใช้งาน ปิด แค่นี้เองครับผม